สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เปิดชีวิตแม่ค้าลอตเตอรี่ ยายปลาพามาเบิ่งชีวิตแม่ค้าลอตเตอรี่เด้อ นำกันจ้า มื้อนี้เงียบมาก คุณยายอันหนึ่ง สิไปทางใดบุ บ่ได้ขายดอกยาย เงียบคือหยังนี่ นั่งซุมหมู่ไปซื่อ
นั่งเล่น
<laughs> นั่งเล่น นั่งเอาเวลา บ่ได้ขายดอก เบิ่ง เขาเจ้าก็คือกัน สะลอสะแลอยู่ไผก็เด้อ บ่มีคนได้ขาย อาศัยเซเว่น หิวก็เข้ากิน <laughs> โอ้ย ถนนก็โล่ง เพราะถนน นี่ก็ลอตเตอรี่ตอนนี้ก็เลย ถนนก็โล่งพี่น้องเอ้ย คนกลับบ้านนอก หยุดยาวหลายมื้อ เดือน พุ่นน่ะ แผงที่อยู่พุ่น ซื้อนำแน่ <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง อีหยัง
220 บาท
โอ้ย เลขลาวออก 66
โอ้
ได้บ่
บ่ได้ซื้อหยังเลยค่ะ เลขบ้าอีหยัง
เนาะ
ซื้อเลขอันอีหยังก่อน เลขซื้อเลขแต่สามตัวบ่เงิน 180 บาท ซื้อเลขอีหยังวะ
เป็นตาตามมันบ่ เลขวิ่งพี่ก็ 3 เด้งวดนี้
หาอีหยังว่าซื้อเลขหาอีหยังว่าหมู่บ้าน 528 หาอีหยังนี่ล่ะจำบ่ได้ 538 อีหยังนี่ล่ะจำบ่ได้
เออ
ซื้อไว้ตัวละ
มื้อนี้หยุดติ
บ่ไปนำเขา
อ๋อ อ๋อ
แต่ซื้อไปเขาออก
เออ ชีวิตแม่ค้าลอตเตอรี่เด้อจ้า <laughs> นี่ล่ะอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า กินกาแฟแล้วก็ปั่นจักรยานต่ออยู่นี่ล่ะ ช่วงสายๆมาคนบ่ย่างแล้ว อาศัยคนมาเข้าเซเว่น อีกแล้วพี่นาย จะปั่นไปไหนอีกเนาะคุณพี่ขานี่เนาะ เปิดชีวิตแม่ค้าลอตเตอรี่ มื้อนี้ถนนโล่งขนาด <laughs> แล้วละติ ได้เวลากินกาแฟแล้วค่ะ
เต็มๆ นะครับ เต็ม
ๆ กินกาแฟแล้วค่อยออกเดินทาง เดี๋ยวนะ โอ้ เต็มๆ เลยเหรอ
เต็ม จัดไปเลย
โอ้ ฮักข่อยแฮงเนาะ
เต็มๆ เลย
จะกึบก่อนเด้อ <laughs> กาแฟจ้า กาแฟ ฮ้อน ฮ้อน จอดขายกินกาแฟแล้วก็ ออกเดินทางต่อ ออกเดินทางต่อ ผ่านมาก็อุดหนุนยายปลาแหน่เด้อจ้า อยากอุดหนุนยายปลาก็ คอมเมนต์มาเด้อจ้าใต้คลิปจ้า มักโตใด เดี๋ยวยายปลาขาย เสร็จไปขึ้นเงินให้ บูกาแฟเต็มแก้วเลย กินกาแฟแล้วก็ปั่นจักรยานต่อไปเรื่อยๆเที่ยงก็เข้าบ้าน กินข้าวรอบบ่ายก็ออกมาใหม่ ประมาณนี้แหละจ้า เข้าบ้านแล้วบ่ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้จ้า ซอยอุดหนุนยายปลา คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อจ้าเด้อ ซอยอุดหนุนแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า